สวัสดีครับสวัสดี FC แล้วก็สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาติดตามนะครับสวัสดียามบ่ายนะครับบ่าย 3นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูที่ดักกุ้งกันนะครับ ว่าเข้าเยอะแค่ไหนนะครับ ผมมาดักทิ้งไว้6หลังนะครับ ฝั่งนี้นะครับ1 2 3แล้วก็ฝั่งโน้น3หลังนะครับ ช่วงนี้ฝั่งนี้ดักไม่ได้เลยครับ น้ำแห้งหมดเลยนะครับ อันนี้ผมมาทดลองดักดูก่อนนะครับ ว่ามีกุ้งไหมเดี๋ยววันหลังผมจะมาดัก10หลังนะครับ อันนี้6หลังก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเข้าเยอะแค่ไหนนะครับ ดักไว้6หลังเอาปลาสัก5กิโลพอไหมครับ ดักกุ้งให้ได้ปลา5กิโลดักยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ <laughs> วิธีดักกุ้งตอนกลางวันนะครับอย่าลืมนะครับเอากิ่งไม้ปิดไว้นะครับ จะทำให้เข้าดีนะครับ บางพื้นที่ดักเข้าดีกว่ากลางคืนอีกนะครับ ดักกุ้งนะครับเหยื่ออะไรก็ได้ครับ แล้วแต่พื้นที่เลยครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญคุณต้องรู้จักมองหาทำเลมองหาพื้นที่ และก็พื้นที่ที่คุณไปดักต้องมีตัวด้วยนะครับ จึงจะดักแล้วเข้าดีนะครับ มี2สิ่งนี้นะครับ รู้จักมองหาทำเลพื้นที่ในการดัก และก็พื้นที่ที่คุณดักมีตัว 80% ครับ เชื่อผมได้ตัวแน่นอนครับเดี๋ยวเรามาดูอันแรกกันนะครับ ดักไว้ใกล้ๆกันเลยนะครับ3หลังนะครับ ตรงนี้1หลังนะครับ ตรงนั้น1หลังแล้วก็มุมนู้น1หลังนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้น3หลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มาดูอันแรกฝั่งนี้กันก่อนนะ มาทดลองดักดูครับ เผื่อไม่มีตัวครับ ดักกุ้งเพื่อให้ได้ปลา5กิโล <laughs> มาดูครับ โอ้โห ดูครับ หลังแรกนะครับ ปลาซิวกับกุ้งนะครับ เข้าใช้ได้เลยนะครับโอเคครับผม เดี๋ยวเรามาดูหลังที่2กันนะครับ หลังที่2อยู่ฝั่งนี้ครับ ก็เข้าใช้ได้นะครับ ดู อันนี้หลังแรก อันนี้หลังที่2มาลุ้นกัน หลังที่2จะได้ไหม หรือว่าเขามาดักหมดแล้วครับ โอ้โห ดูครับ หลังนี้ก็เข้าใช้ได้นะครับ ไม่ค่อยเยอะเหมือนครั้งก่อนๆนะครับ ได้อยู่ครับแต่ว่า นี่ครับ เอาไปทำก้อยนะครับ ว่าจะดักให้ได้ปลาสัก5กิโลครับ คือผมจะไปซื้อปลาที่ตลาด5กิโลครับ <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ อันนี้ข้าวสักครึ่งกิโลนะครับ เพียง โอ้อันนี้ข้าวเยอะครับ ดู โอ้โหอันนี้ข้าวเยอะนะครับ ดักกุ้งให้ได้แล้วเอาไปขายครับ ได้สัก200ก็1กิโลนะครับ200ได้แล้วครับ ปลาสัก 4-5 กิโล กิโลละ 30-40 บาท โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ ดักไว้3หลังนะครับ ตรงนั้น1หลังนะครับ2แล้วก็3 6หลังพอนะครับ รอบนี้ <laughs> ผมทำงานอย่างอื่นด้วยครับ ผมอยากจะมาทดลองดักให้ดูนะครับ นี่นะครับฝั่งโน้นน้ำขุ่นเลยนะครับ ติดปลาช่อนยักษ์แล้วมั้งครับสงสัย <laughs> เดี๋ยวไปดูหลังนุกกันก่อนนะครับ น้ำขุ่นเลยครับ นะครับ สมุนมาแล้วครับ สมุนมาหาของกินครับ ตรงนี้น้ำขุ่นเป็นเทือกเลยนะครับดู โดนอะไรครับไปแล้วครับ <laughs> น้ำขุ่นแบบนี้ โดนอะไรเข้าไป โอ้ดูครับ อ๋อกุ้งเข้าใช้ได้เลยนะครับดู ก็ถือว่าโอเคนะครับหลังนี้ กุ้ง นะครับ เต็มเลยครับสมุน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ หลังนี้เห็นไหมครับนี่ หลังนี้ดักแบบพื้นที่โล่งๆเลยนะครับ ผมเอากิ่งไม้มาวางไว้ ก็ดัก โอ้ดูหลังนี้เข้าครับโอ้โห ดูครับ ปลาซิวด้วยกุ้งด้วยนะครับ เข้าใช้ได้เลยนะครับอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูอันสุดท้ายกันนะครับ อยู่ฝั่งนู้นนะครับ คลิปนี้ ดูกันแบบ ต่อเนื่องไปเลยนะครับ6หลังนะครับ ครับ2หลัง อีกหลังนึงนะครับอยู่ฝั่งนี้ โอ้ติดครับติด <laughs> โอ้ แดดดีมากครับ แดดร้อนเปรี้ยงๆเลยครับ แดดสุดยอด นี่ครับลงทางฝั่งไหนดีครับ ฝั่งนี้นะครับ มาลุ้นกันครับอันสุดท้าย ข้าวสักครึ่งกิโลนะครับ จากกุ้งมันก็มีได้บ้างไม่ได้บ้างปกติอยู่แล้วครับอันนี้ผมมาทดลองโอ้โหดูหลังนี้ครับเข้าเยอะมาก หลังนี้เข้าเยอะสุดเลยนะครับดู ทั้งกุ้งทั้งปลาซิวนะครับ เข้าเยอะครับหลังนี้ดูครับ สุดยอดครับอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูผลงานรวมกันนะครับว่าได้เยอะแค่ไหนวันนี้อยากได้ปลาสัก5 กิโลน่าจะไม่ได้แล้วครับ <laughs> ติดตามนะครับก็เลือกเสร็จแล้วนะครับว่าจะมาทำคลิปให้ดูสักคลิปนะครับว่าดักกุ้งยังไงให้ได้ปลา5 กิโลนะครับ นี่ครับ อันนี้คือผลงานที่ได้นะครับก็เยอะอยู่นะครับ อ่ะโอเคครับผมเมื่อตอนเช้าคุณลุงก็บอกแล้วครับว่าช่วงนี้ดักกุ้งไม่ค่อยเข้านะครับผมก็เลยมาทดลองดักดูนะครับเห็นไหมครับ น้ำแห้งหมดเลยนะครับแต่ว่าได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ผมว่าครึ่งกิโลกว่านะครับก็ถือว่าเยอะนะครับ เกือบๆนะครับเกือบเกือบได้ปลา5 กิโลนะครับ <laughs> หมายถึงว่าผมจะเอากุ้งเนี้ยไปขายถ้าได้สัก2กิโลได้สัก400ก็จะไปซื้อปลาสัก5กิโลประมาณนั้นครับโอเคครับผมเหยื่อที่ผมใช้นะครับเป็นเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งกันได้นะครับผมบอกให้เลยว่าเด็ดแน่นอนครับถ้าพื้นที่ไหนมีตัวนะครับเอาไปดักนะครับพร้อมที่ดักกุ้งนะครับ ที่ดักกุ้งแต่งช่องทางเข้าสวยๆนะครับผมบอกให้เลยเอาไปดักพร้อมเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพที่ไหนมีตัวครับรับรองได้ชัวร์ 100% ครับผมการันตีให้เลยจากผลงานที่ได้นะครับคลิปผมนี่เป็นคลิปสนุกๆนะครับเข้ามารับชมแล้วก็ติดตามกันได้นะครับให้ความรู้และก็สาระติดตามกันได้ครับสนุกสนุกครับไม่ได้ว่าจำหน่ายอาหารแล้วก็ที่ดักอย่างเดียวนะครับลองเข้ามารับชมแล้วก็กดติดตามกันดูนะครับเดี๋ยวคอยติดตาม EP ต่อไปนะครับช่วงนี้น่าจะไม่ค่อยได้ดักกุ้งหรอกครับเพราะว่าน้ำแห้งขนาดนี้ไม่ค่อยมีกุ้งครับเดี๋ยวไปทำคลิปประกาศให้ดูนะครับเดี๋ยวคอยติดตามนะครับอันนี้เดี๋ยวผมให้คุณลุงดีกว่านะครับ ติดตามนะครับ